สาวสวยสาวงามที่เขาไม่ให้องค์ชายเลือกรออยู่หน้าท้องพระโรงแล้วพะยะค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
รอสายยังล่ะเรียกพอเขามากันเร็ว
อ้าวสาวๆที่จะเข้ามาประกวด ให้มารายงานเนี้ยรายงานตัวเร็วๆหมายเลขหนึ่งเร็วองค์ชายเอิญแน่พะยะค่ะ
เอาเร็ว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 
ก้าวกระหม่อมเฉียงเหนือ
โอ้ยส่งเป่าทีเนาะ
ปื้อ
หยุดหยุดเดี๋ยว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 
เฮ้ย
โอ้โหเพ่เพ่เนาะนี่เนาะ
ก็บอกว่าเร็วๆแหม
เร็วพูด
เฮ้ยเนาะ
มาเพีย
อะไรนาน
ต้องคือพูด
สวัสดีค่ะ
เพียเพียเพียองค์ชายอยู่เพีย
เฮีย
สวัสดีค่ะ
มีเสียงแรงน้ำมาจากไหนเนาะเนาะ
หนูชื่อว่ามัสกาตรีค่ะ
ลิ้นเขารั่วดีแต่เนาะ
มัสตาตรี
นามสกาตี นามสกุลเนี่ยครับ
มีเงิน
โอ้ยรวยรวยแน่นอนคนนี้
เป็นลูกคนรวยค่ะ
โอเคครับไปรออยู่ตรงนู้นเลย
รวยจังไรเอาขนมเขาไปแน่ มีเงิน
คนต่อไปมาครับ
เอาคนตกโอ้
โอ้ยสูงยาวข้าวดีแต่ว่าก็ ถึงใจองค์ชายแน่นอนเลยคนเนี้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ที่วางไหนเนาะครับ
ทองดำค่ะ
ทองดำขอดทองดำ
ทองดำครับ
นามสกุลล่ะครับ
กะหรี่ดอง ค่ะ
โอ้ยกะลีดอง
มาคัก กะรีเดี๋ยว
มากวะ
องค์ชัย กะลีเขาเขียนยังไง
โอ้ย
โอ้ยเท่าเรายังปึกอีกเนาะเจ้านี่
หออีกะลีหี
อะไร กะลีดองเอาก็ต้องไป ปื้อวะ พุ่นน่ะปื้อยิ้มมาก่อนเลยวะพุ่นน่ะแต่เขาครับว่า
สวัสดีครับเด้อ
เดือนชวีจ้า
โอ้ยนวลชวีขวัญสาวอีสาน
นวลชวีอู้ซื้องานว่ะ
นามสกุลล่ะครับ
หานมโหรี
หีมโหฬาร
อาจจะบอกกลับไหมล่ะ
เอา
หานมโหรีไหม
ไอ้หีมโหฬาร
เออหีมโหฬารกับหีมโหฬาร
ไป
แต่มันขอเนี่ยมันจังไรเบิดทุกคนเนาะ
ยังหรอปะเนี่ย
คอด
แหล่จัดกัน
แหล่จัดการเอาผีพ่อผีจัดการ
โอ้ย ชื่อว่าอะไรคะ
ฮะ
โอ้ยเขาถามชื่อแม่ชื่อหยัง
ฮะ
โอ้ยอีปอบมาประกวดทั้งที่มึงซื้ออีหยัง
ฮะ
โอ้ย นามสกุลเนี่ยบัดนี้
ฮะ
นามสกุลมึงแม่อีสัตว์
ฮะ
โอ้ยบ่ต้องไปประกวดพ่อประกวดแม่มันดอกซื้อแม่ซื้อพ่อไม่อย่ามาคือคนหูหนวกอีปอบ
เอาผ่านมาเลยครับผ่านมาเลยครับ
ไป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 
เอา แววแววแวว พอลี่ บ่ได้คำว่าประกวดบ่ละไม่ไหม
เพิ่นบ่ให้ประกวดเพิ่นให้มานางเบิงซื่อๆเพิ่นว่า
เพิ่นใหม่มานางเบิ่ง
แม่น
เอา ขอเรียนเชิญนางงามทุกท่านนะครับผู้ที่เข้าประกวดนะครับเข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยนะครับ เข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยนะครับ โชว์ให้องค์ชายได้ยืนโฉมเลยนะครับว่า
เอาเอี้ย เขาให้มึงมาอยู่พี่มึงอย่าสวดลวด
เอา เขาบอกว่าเลี้ยงหนึ่งกันนี่เดี๋ยวเลี้ยงหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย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 
เอี้ยมามึงใจเย็นๆเอี้ย
ลงมาพี่ ต่อไปเสียนางงามแต่ละคนนี่แสดงความสามารถให้องค์ชายยืนโฉมผู้ใดมีท่าเด็ดๆงัดออกมาเลยเอาอาจารย์ไปเลยครับ องค์ชาย ทอดเด็ดได้ไหมครับ แม่แล้วพี่
โสดไม่ให้ผู้ชายอาหารเราเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบาปกรรม สินอกใจให้เมียเศร้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิว่าเอาเนียน ทาง
หล่อสำใดน้องก็มาเอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพัญญาเดี๋ยวสู้พวกเขาเมียอายสินำมาบ่เอาพวกไผให้เป็นเบาสายตาเชิญอายไป นะเด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมี แฟนบ่เอาเด้ออาย
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้าลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบสอดมันไม่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเป่าไปป่าเมียมา ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้าลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบสอดมันไม่ได้อายเอ่ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ่ยเฝ้าไปป่าเมียมา
เลิศเลิศเลิศอีหลี
องค์ชาย
พี่จ้าอย่าหาทำจังสี พี่จ้าอย่าหาทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอายใจแท้แม่ละบ่นอสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่ป่าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป่า เมียมาโลดเด้ออาย
ผู้ที่เข้ารอบมีหนึ่งเดียวแค่นั้นนะครับ
เอาผู้เดียวพะนะ
คนที่ไม่เข้ารอบก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ
ผู้ใดกับไผละล่ะ
ผู้ที่เข้ารอบได้แก่
เย้ยบ่มึงกะข่อยละเย้ย
นางสาวมัสตาตีมีเงิน
เป็นจังไดน้องล่ะ
ข่อยบ้าแล้วเย้ย
มันเป็นเนี่ยมันเป็นเนี่ยอยู่แล้ว
อีหลี มันเป็นเจ้าอีหลีเย้ย
บ่มีผู้ใดงามจำเฮาแล้วน้องล่ะ
ข่อยก็ว่าแล้วว่าบ่มึงกะข่อยกะยังวะเอาเป็นหยังอีนี่
อ้าวสามคนนี้มาโซเล่กันอะไร ไม่เข้ารอบกลับไปดิ
บ่ผ่านตี
ฮะ
บ่ผ่านหมอ
เอาก็บ่พลาดแล้วเรามึงบ่สวยแหม
กูสานี่ผัวมากก็เพื่อนกูผ่านมา
เอาอีห่านี่คือเขี้ยวแท้ ไอ้นี่ตกกูเพิ่ม เอามึงมีผัวแล้วมึงมาหยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลับไปกลับไปไม่เข้ารอบกลับไป
ไอ้อีห่านี่แหม
โอ้คือหีเขี้ยวเลยวะ
โอ้เย้เย้ ข่อยเรียกบอกอีแม่กันได้เย้เด้อ
เนี่ยกับบันไปสุมเฮียนถิ่มได้น้องล่ะ
สุมเฮียนถิ่มเลยวะ
สุมถิ่มเบิดเลย
สุมหีถิ่มน้ำบ่
โอ้ยเหี่ยวไว้ใส่งานตัวเนาะ
องค์ชายพะยะค่ะนี่คือผู้ที่เขารอบพะยะค่ะ องค์ชายยืนสมเลยพะยะค่ะ
ว่ามันตัวของเรายุดตลาดนัดตอนนี้
องค์ชายมีปัญหาขอบว่ามอมฉัน
โอ้มันนักเลงเถอะวะ
นี่คือผู้เขารอบเป็นบ่
แม่ละพะยะค่ะ ถูกตาต้องใจสุดเขี้ยวสุดๆเลยพะยะค่ะ
เลือกคักๆเบิ่งคักๆเด้อลูกเด้อ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะองค์ชาย
เอ้ย
เป็นเจ้าซื้ออย่างละคุณ
หนูชื่อมัสกะตุยมีเงินค่ะองค์ชาย
ซื้อมาสกาตี เมื่อนี้เห็นน้ำเมื่อสุนทรจะเลือกเนื้อคู่ เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ สุนทรแนมเบิ่งแล้ว
เป็นจังได
ยังบ่สวงในดวงจิต ขอเบิ่งนางเพียง นิดก่อนสิเอาเข้ามาสอน
ดูเยอะๆก็ได้ค่ะองค์ชาย
คุณมัสกาตี คือจังสีดอก สุนทรว่า ให้คุณมัสกาตี ลองยางให้สุนทรเบิ่งจะบาดกันนะ
ยางบอกค่ะองค์ชาย
แม่แล้วคุณมัสกาตี
อุ้ย ภาษายางค่ะองค์ชายมาสกาตีได้ที่หนึ่งผุนมัน
นี่คือลีลาการเดินแบบ
โอ้ย
กุลสตรีไทยเงียมเสงี่ยมออย
อีหยังเกาะ
เงียม เงียมเสงี่ยมออย
อีหยังขึ้นเนียม
อาจจะโอ้
เอามาคือสิไปยำจีซอสฮะนี่ ปาด โอ้ยเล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 ย
เนี่ยมันก็เป็นจังเสียที่หลังสุดห่วงตะผุนกูไม่ได้ยางมาหอดพี่
เอากันบ้านเขาบ่ยางจักสามรอบเลยขนาด
โอ้ย ย่านเขาพ่อมากเนาะ
เป็นจังไดองค์ชาย ลีลาการเดินสวยบ่พะยะค่ะ
ว่ากูสมนั่งอีกท่ะเนาะบัน
งาม
คุณมาสกาตี
จ๋า
คือจังสี่ดอก
ใส่ขันเหรอ
หญิงถกขาบาดกวง ตีนควงทรณี เพิ่นว่ายิงอับปีแม่นบ่เอาเข้ามาสอน
ว้าองค์ชายว่าอี
คุณมาสกาตี
ขา
สุนทรแนบเบิ่งแล้วคุณมาสกาตี บ่บานในหัวใจของเราดอกให้คุณมาสกาตีนี่กลับบ้านไปซะ
บ่ผ่านในหัวใจ
สุนทรบ่มักดอก
ปุ้ยองค์ชายมาใส่คำเก่าเถอะวะ
สุนทรบ่มักบ่ชอบคุณมาสกาตีดอกเด้อ
องค์ชาย
ให้กลับบ้านไปซะ
องค์ชาย องค์ชายบ่ฮักบ่มักบ่เอาอีหลีบอกค่ะ
บ่เอา
เอาก็เอาเป็นอย่างอาย เอา ก็เอาเป็นอย่างอาย
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
บอกให้กลับคือบ่กลับเลย
คือสิตายแท่นอพี่
เออเยอะ
บอนหนูหนูพี่พี่
สมหางสอดเขียวนี่
หางซ่อน หางซ่อนเขียวเห็นสิเห็ดปากเลยวะ บอนมันสวดจมบึมสิยอเพิ่มผีผู้ดีเฮ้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 
โอ้ย ให้เอาอยู่บ่แม่แบบนี้
ซอยถี่เหลือเกินคุณพี่
เอารถเนาะแม่เนาะ เอาซะ
อยากอยู่เฮี้ยนถอยแตกอยู่วัดบุญ
กระซ้ำแล้วซื้อไม่เลี่ย
เราหักออกแล้วเนี่ย
นะ
เราหักเอื้อลงไป
องค์ชาย พี่สิมักทางไหน หรือองค์ชายมั ทางความ
เอ็ม
นอนตะแคงตะแคงกะเลด
อย่ามาเล่นกับเฮาเด้อ
ว้า หนูชอบลิ้นค่ะ
กลับบ้านไป
หรือมาแง่ลอดหู
โอ้
จะมาไก่ตัวเรา
ว้าว โอ้โห
หรือมาปูลากำ
เนี่ย
ตามใจอายผัวสิทำ
คนนี้อย่างมันหนามึนหนา
องค์ไส้หรือว่าองค์ไส้จะชอบท่านี่นะ หรือมักสร้างสีใหม่
ว้าว
เงียบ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 
สร้างสี ไม่ล่าสัตว์
สูด
ล่าสุด
เอาสร้างเป็นสัตว์ได้ละวะ
เอาตี
หรือมาไกลนะจิกงอนอาจิกงอนอาจิกงอนงอนงอน
ถอยออกไปคุณมาสกาตี
องค์ชายชอบความรุนแรงกับบอกเนาะ
ว่าซาดีที่ว่า
นางสินอนทางไง ให้องค์ชายเป็นคนทุนทุนทุน
คนอย่างมึงบอกอยากบอกมึง
ทุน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 และจ่าองค์ชาย
เอาเลย
เอาใหญ่เอาใหญ่เขาใหญ่
เอาแล้ว
แช่ ยานหาสแต็กยัง
อันนี้เลย18แล้วแม่นบ่
16
มึงสิบวชหรือมึงสิเป็นงิววะ
อ้าวอยู่วัดเยอะแยะไป
คนมาสกาตี
ขา
ตัวของเราบอกให้เจ้ากลับบ้านไปเป็นอย่างเจ้าคือมึนเถอะฮะ กลับบ้านของเจ้าไปซะ
กลับบ้าน กลับบ้านก็ได้ แต่ว่ามาสกาตีเดินทางมาไกลขนาดเนี่ยก็ต้องขออย่างจากอย่างละองค์ชาย
ยังมีหน้ามาขออย่างละคุณมาสกาตี
โอ้โห มีหนามาขอแท้ละ มาสกาตีกับขอ
ขอเงินบ่
กำหำ เอาไปอยู่ โอ้ย ปาด
ว้าว
มันหนามึน
ตั้งแต่เขาอยู่น้ำองค์ชายเขายังบ่เคยกำขององค์ชายเถื่อเลยเนาะ ว่าโอ้
มีสำนีบ่ผู้ที่เขารอบ
มีแค่ซ้ำนี่แหละพยาคาองค์ชายผู้ที่เขาประกวดนะ
แต่ว่า เรามองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เด้เพิ่นบ่ได้เข้าประกวดบ่อามาตย์คอส
ผู้ใดล่ะองค์ชาย ผู้ใดล่ะเฮ้ยกอลิเร็วนะต้อย
โอ้ โอ้ ผู้ใด เอ้า
หนังผีหัวขาดออกโรงแล้วเหรอคะ
หม่อมฉันมาแล้วองค์ชายต้องมากหม่อมฉัน
โอ
แต่ว่าหม่อมฉันว่ากล้าพูด
้ คนนี้ตีพยาคา
สุนทรบ่กินหมู
โอ้ ละ
เหมือนอารมณ์กับองค์ชายให้
บ่แม่นคนนี้อามาตย์คอส
ผู้ใด
คุณแม่
ผู้นี้บอกเพคะ
ไปแล้วสนม
โอ๊ยน้องสาว
เฮ้ยสนมจังไหน
ฮะ
ของฉัน
น้องสาวมอมฉัน
น้องสาวบอก
น้องสาวก็
อามาตย์คอส
เร็วละ
เฮ้ย
ไปเชิญไปขึ้นมา
ไป
องค์ชายอยากเว่าน้ำไปละไปเร็วๆมันหยัง
เอ้ย เขาย่าน
โอ้ยบ่ต้องยันภาษาผู้ชายนี่เลียนหูเอาคือจังหยังนี่ไป
เฮ้ย สิมาเขายานอย่างอยู่พ่อผมว่ามันยัง
ไปเร็วๆละไป ย่างเข้าไปกับสวัสดีเพิ่นงามๆจอนละ
โอ้สิมาเขายานอย่างอยู่เฮ้ย
แม่จังสีบ่เคยพายันจักเทียนะ
เออ มาถึง
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะองค์ชาย
มาพอดีแท้ สุนทรเห็นผู้หญิงคนนี้ก็เกิดหลงมักหลงหักแท้เนาะ เดี๋ยวสุนทรสิลองเบาลองจ่าเบิ่งกันนะ พอแต่มาพบพอ หัวใจสั่น เอ็นไหว โลกสาวไผ่ละคนงาม บ้านอยู่ใสนอน้อง
ว้าวแต่เห็นคนที่มักเอาแล้ว
มีคนจองแล้วยังวางในหัวใจบอกอ้ายแน่ ลานางเอ๋ย ถ้าบ่มีครูสอน โตอายอยากห่วมเฮียง ว่าแบบยางเกียงเกียง พี่หลงหัก แต่แนมเห็น วาสนาพาเฮามาพบกันในวันนี้ ถ้าบ่มีครูสอน พี่นี่อยากเคียงหมอน น้ำเจ้าสิได้บ่ โตพี่ชายมา พบพ่อ สิขอเกี่ยว หม่อมพนาง โอ้ย คนงาม เอ้ย คือจังสีดอกคุณ แม่นเจ้าซื้อหยังอยู่บ้านใดเมืองใดก็มาผู้งามแต่คุณ
นางทั้งมองทั้งยิ้ม ลิ้มพระปางประสานตอบพอได้เป็นเงียนแก่เชิงสู่หมู่ผู้ใส
มาบอกมวนแท้
น้องหากเนาอยู่ใจใช้ทินดินแฝงส่วนบิดามารดาแม่นบ่มีน้ำบาน
น้ำมาก่อนของน้องแววตานางนั้นเป็นเสือ
เสือแววตา
พาแต่น้องใหญ่ขึ้นแฟนสู้กับบ่มี
อีหลีบ่
ส่วนว่ากำไฟอายมีน้ำเสือชั้นใด โปรดจงไขว่าจาต่ออีนางเบิ่งดูอาย ชายเอ่ยชายให้บอกบางที่นางจะถามไทย
ถามมาโลด
น้องอยากหัวจังคอยถาม เห็นชายงามน้องจังเว้า ขอเชิญอายนั่นว่ามา คนพี่เอ๋ย
คือจังสีดอกแววตา ตัวของพี่คือองค์ชายสุนทร
มันก็หลายตาด้วยเว้ยเนาะ
แห่งเมืองแสนวี พี่สุนทรนี่ เห็นแววตาเกิดลงหักลงมักแววตาสะดอก แววตา พี่สุนทรนี่ บ่มีอย่างจะมอบให้นอกจาก แหวนธรรมลงวุ้นพอ พี่ขอมอบให้เจ้าสวมนิ้วหม่อมพนางด้วยแววตา แววตา แววตามักพี่สุนทรบ่
เจ้าสู้ได้ใจอีหลีว่ะ
นี่คือคำมั่นสัญญาเด้อแววตา
แม่
แววตามีคู่ครองไป พี่สุนทรหักแววตาเด้อ แววตาหักพี่สุนทรบ่
โอ้ย องค์ชายไหมค่ะ ต้นหนาพระพักทั้งสอง โอ้บ่อยากอายจังมีเลยเนาะ ความเจ้าสู้แม่งแกล้งแม่งแกล้งเขาเลย
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ สุนทร พ่อคู่มันคู่ครองของสุนทรแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ผู้หญิงคนนี้ ที่เจ้ามักนักน่ะนางชื่อว่าจังไหนล่ะลูก
ผู้หญิงคนนี้ ก็คือแววตาพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ชื่อว่าแววตา
พระเจ้าค่ะ
หน้าตาก็สดสวยงดงามกิริยาก็นอบน้อมถ่อมตัว
แม่ละไป
ลูกแม่เอ้ยสมควรแล้วที่เจ้าเรียกนางเป็นเนื้อคู่เหมาะสมสิมาเป็นสีสะใภ้ของแม่ว่าจังไหนเสด็จพี่
สุนทรเอ๋ย ในเมื่อเจ้าได้พ่อคู่ครองแล้ว พ่อเองก็ดีใจนำและพ่อเอง ยินดีที่จัดงาน อภิเษกสมรสให้แก่เจ้ากับแววตาอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมทั้งยกเมืองนครแสงวีแห่งนี้ ให้เจ้าขึ้นครอบครองแทนพ่อ ขอให้ลูกทั้งสองจงมีความสุข จงเจริญ เจริญและลูกเด้อ
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ชัยโย ชัยโย ชัยโเสด็จพ่อค่ะ เสด็จพ่อดีใจไรจนหนาเหลี่ยมเลยเนาะ
มันเป็นไฮไลท์
เอาละครับพี่น้องนิทานลำเลืองสองแก้วกำพร้าก็ได้จบอวสานลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณพี่ขอบคุณน้องที่อยู่น้ำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายค่ะขอบคุณคณะกรรมการเถานังขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะขอบคุณฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นบัดนี้ลูกหลานคำผุนร่วมมิตรสินำพาพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการเตล่ามวนๆกับลูกหลานคำผุนร่วมมิตรค่ะ